ยาวลงไปนู่นนะ
อ๋อ
นี่ดอกผมก็ยังมีต่อ
โอเค เพื่อนๆเจอเห็ดแล้วเห็ดงอกแล้ว <laughs> นี่ดูเห็ดโคน ที่บ้านเพื่อนป้าต๋อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
แขวนยาอยู่
ดูดูไอ้มดกินเสียดาย โอ้ยตายแล้วแล้ว โอ้ยดอกใหญ่ <laughs> ไม่เคยเห็น
โอ้ยต่ำ เดี๋ยวไป
ป้าต๋อยไม่ค่อยเคยเห็นที่ เห็ดดอกใหญ่แบบนี้
มาทำให้ตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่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 ใครเคยเห็นมั่งนี้ ดูกับเท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือป้าต๋อยอีกอะ นี่ โอ้ย ตายแล้ว นี่มันใกล้จะโรยแล้ว บานเต็มที่นะเนี่ย
มีจะมีขึ้นต่อเช้าก็ไม่
โอ้โรยแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่มาเอาอะ โอ้ย แล้วดูดอกนี้
เหี่ยวเดี๋ยวช่วยนี่ ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ธรรมชาติ <laughs> อ๋อแค่นี้เองเหรอ
ท่านหลาไม่ลึกนั่นนู้
นี่
เดี๋ยวมัน
นี่
แป๊วแป๊วแป๊วกกิน
ใช่มดมันกินมั่งแหละอะไรมันกินมั่งแหละ โอ้ยตายตายตายเพิ่งเคยเห็น
โอ้ย
เพิ่งเคยเห็นเพื่อนๆป้าต๋อยไม่เคยเห็นทีนะ นี่อย่างเห็นแล้วก็ดอกแค่นี้
นั่นแหละ
ใช่เนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยใหญ่สุด
นี่ขนาดดอกผมมันต่อย
ไหน
ดอกผมเรา
โอ้
นี่ก็นี่กิน
อะไรนะหอย
โอ้ยยอดขา
โอ้ สำคัญจริงหอยนี่ โอ้ยดูดอกนี้เพื่อนกินหมด
เนี่ยด อกตุ่มๆมันนี่ เนี่ยมันขึ้นน้อง
นะ
น้อง
โอ้ว่าโอ้โอ้นั่นนะขนาดดอกตุ้มยังใหญ่อะ
นี่
นู
ดอกตุ้ม
นั้น ท่าทางมันใหญ่ตั้งแต่เล็กๆแล้วเรา โอ้ดวงดีดวงดี ดวงดีเจอเห็ด
จุ่มก็จุ่ม
ให้เอ้ยดอกนี้ ถ้าอย่าแป้วนะ
ก็ช่างนะ
ตาย อ่ะถอนนะ
เท่านะ
นี่ โอ้ย สวยงามนี่ได้อย่าโดนแมงกินนะ อย่าโดนหอยกิน โอ้โหดอกเดียวเนี่ยป้าต๋อยกิน2 วัน <laughs> ป้าต๋อยคนเดียวกิน2 วันแล้ว มันดอกใหญ่อะ เพิ่งเคยเห็นจริงๆโอ้ ปกติที่มันขึ้นเจอก็ดอกใหญ่พันนี้เหรอ
ดอกเลยกันนี่
เล็กกว่านี้
นี่หน้าตานี่เท่านี้
อ๋อ อ๋อนี่แสดงว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนาะ ไม่ว่ะ
งาม
มันงามใช่ไหมอ่ะ โอ้ปวกนี้ดินดีเลย นู่นนู่นที่ตุ่มๆข้างบนนู้นก็มีนู่น ตุ่มๆเล็กๆอยู่ นั่น นั่น นี่ดอกนี้กำลังบานนะ
เราไม่ลึกนะ
เออ
นี่ยอมเองนี่
อ๋อมันกินข้างในเลยอ่ะ
จอนี่เลยนี่แมงเต็มหมดนี่
เออว่ะโอ้ยเสียดาย
แมง
ไม่ทันแมงเพื่อนๆดู โอ้โห
มันหอมจ้ะ
โอ้ดูแมง โอ้ยน่าเสียดายโคนใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยโคนกินได้เนี่ย โคน ไม่เป็นไร แมงกินก็ดีแล้วไงมันไม่มีเป็นนั่นนะ
จานปิดนะ
ใช่เอาวะเอานะ เออตัดโคนเอาได้ <laughs> เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตโอ้ยเห็ดโคนดอกใหญ่ สวยสวยสวย ดู ใส่2-3 ดอกเต็มกระป๋องแล้ว
ตกวันนี้
2-3 ดอกเต็มกระป๋องแล้วเพื่อน โอ้ยหาย นี่เห็ดโคนขนาดแท้ มันต้องตุมๆตรงนี้ โอ้ ป้าต๋อยเพิ่งเคยเก็บเห็ดโคนดอกใหญ่นี่แหละ ส่วนมากแล้วมันจะดอกเล็กๆดอกเล็กๆดอกหนึ่งผ่าสองซีกอะนะ
ไม่ใช่ใหญ่แบบนี้
อันนี้ใหญ่จริง
เนี่ยเพิ่งอันนี้ตั้ง
เนี่ยมันมีเชื้อเดี๋ยวนั่นมันก็ขึ้นอีกไหนว่าเห็นแวบๆมันเดี๋ยวมันตุมๆมาวะโอ้นี่ เอาไหม
โอ้
ดิ
ไม่ต้องมาเอาอยู่
นี่
โอ้มันได้ช่วย
ตุม
<laughs> ไม่ได้ขวบราวแล้ว
ใช่ ฝั่งนี้ก็มี นี่ นี่โอ้ยมดลุมกันเชียวดอกหนึ่ง โอ้ยโคนหักในละ ดีแล้วมันได้งอกใหม่เนาะ มันได้มีเชื้ออยู่ อันนั้นตุ่มเล็ก นั่นตุ่มเล็กเอาไว้ ให้มันงอกอีก นี่
โอ้นี่พุดเลยแบบนี้ ต้องมาโอ้
ไหนโอ้เอา นี่มีอีกตูมนึงนี่อีกตูมนึงนี่ นั่น
ขุดเลย
นี่เด้อ มีรอบเลยอะ มันยังขึ้นอีกเนี่ย ถ้าฝนตกอะ นี่ นี่เห็นไหม
นั่นเราจะเอามาเลยได้แล้ว
เนี่ย ดอกตูมนิดนี่ นี่ดอกนี้ ฝั่งนี้ นี่ เอาไหม นี่
โอ้โห
นะ นั่นแหละอร่อย <laughs> หมดหรือยัง แม่ไม่มีใบยะนางขึ้นเนาะ เออ ยังดี ยังมีเห็ดขึ้นให้กิน อันนี้ไว้ทำเชื้อใช่ไหม โอเค โอเค เพื่อนๆ เห็นยัง เห็ดโคนดอกใหญ่ <laughs> นี่เห็ดโคนดอกใหญ่ โอเค สมใจแล้ว รอมานานแล้ว